โตไม่โต
มันโตไม่ทันค่ะได้แล้วโอ้ยไม่เล็กแล้วนัว
เออเหมือนตัวนี้เหมือนตัวใหญ่
ไม่เล็กแล้วเนี่ยโอ้โหน่ะ
เนี้ย น่าจะถึงโลไหมถึงไหม
ใกล้เคียงครับ
น่า น่าจะ ไหนเอาลองวาง วางกับพื้นหน่อยดิน้ำ
สวัสดีครับสวัสดี ทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ วันนี้ก็พบกับ Champ Channel วิชาหากินนะครับ ก็พามาตกปลาช่อนเหมือนเดิมนะครับ หมายก็เป็นอ่างเก็บน้ำนะครับ วันนี้ไม่มีแหไม่มีไข่เดี๋ยวลองดูครับว่าปลาจะกัดเราไหม เหยื่อก็เป็นเขียดเหมือนเดิมครับผม นี่ครับ มามาลุ้นกันครับ เวลาเรา ตีเหยื่อไปนะครับให้ตกถึงหน้าดินก่อนนะครับให้ตกกองหน้าดินก่อนครับ แล้วก็ เจอปลายคันครับ หนึ่งสองนี่ครับ ตึ๊กตึ๊กตึ๊ก แล้วก็เก็บสายนะครับ แล้วแต่นะครับจังหวะเร็วช้ามั่งสลับกันไปครับ กัดแล้วนะครับ กัดแล้วนะครับผม น่าจะเป็นตัวเล็กนะครับ วิ่งแล้วครับ วิ่งแล้วนะครับ พอมันหยุดปุ๊บนะครับพอมันหยุดวิ่งนะครับ เราก็เก็บสายนะครับ เก็บให้ตึงครับแล้วก็อัดตัวเลยครับอยู่ครับ ก็ เป็นไซส์ปลาเค็มนะครับไซส์แวน นี่ครับ ตัวนี้ถือว่ากินหมิ่นนะครับ กินหมิ่นมากเลยครับทะลุปากล่างเลยครับ นี่ครับ
กัดเลยนะครับ ไม้แรก น่าจะเป็นไซส์แวนนะครับ ตึ๊กตึ๊กเลยครับ ถ้าเป็นใบใหญ่กัดเนี่ย ตึ๊กแน่นๆทีเดียวเลย ไซส์แวนจริงๆครับ โอ้โห เหยื่อตกกัดเลยครับ ตีพอดีจัด เค็มอีกแล้ว แล้วก็ใช้เหยื่อตัวเดิมเลยนะครับ ใช้ได้ต่อ
ถ่ายวิดีโอด้วยเงี้ย บอกคว้างเบ็ดถ่ายวิดีโอด้วย
เธอไม่จอดมุกไปจ้ะ
ทำช่อง
ฮะทำช่องเนี้ย
ผมทำช่อง YouTube
โอ้ดีนู้นเหอะ ทำช่องยูทูบหลานนี่นี่ แล้วเอาไม่น้ำเพียง
นั่งตกไปแถวไหนตามแต่ นั่ง แต่ไม่เย็นว่างนั่งตรงนี้
มันเป็นไม่นานดิ
ตะข่ายหรือเบ็ดอะไรอะหรือเบ็ด
เบ็ดตัวเบ็ดธรรมดา
อ๋อ
ว่าไหมเนี่ย ย่องไม่ตก
เมื่อกี้ก็ไปกันชุดหนึ่งแล้ว
อ่ะ
<laughs>
ก็ใครอ่ะ
นะ อะไรนะแม่ ไอ้แม็กอะแม่ แม็กตรงข้ามบ้าน
โอ้
ออกไปแล้ว
ไปแล้วพักใหญ่แล้ว
ทำไมก็ไม่กิน
ทางนี้ไม่ได้ไปได้สระลูกเล็กกันแม่ตัวไง นิดๆแล้วก็ย้ายกันไป
ดีแล้ว
ปลาปลาตัวใหญ่
โอ้จะไปเอาอะไรมากมายแล้ว
เออ
นะลองดูว่าเพิ่มมันจะมีปลาใหญ่ขึ้น
เมื่อวานน้าก็มา
เนี่ยเขามาตกอ่ะ
ได้ปะ
ได้
ได้
ไป
เห็นไหม
ว่า
แม่น้ำ ตัวเล็กมั่งใหญ่มั่งจะไปเลือกได้ไงนะ
อ่า
โอ้เขาเลือกปลานะเขาตกไม่ใจร้อน
เขาบอกไม่ค่อยกินตัวเล็กเขาก็ย้ายกันไป
แล้วแม่นายกด้วย
ไง
เออเขาชอบปลาตกคลักกันชุดเนี้ย
เขาเขาชอบแบบย้อนวิทย์ย้อนวิทย์ไม่รู้
อ๋อลอยเนี่ย
เนี่ยเมื่อวานเนี่ยน้านั่งตกเลยอย่างเดียวอ่ะนี่แดดร้อนเลยจะไปนั่งตกไม้เนี่ย
เออ
นู่นลุยเข้าไปนู่นมันมีปลาช่อนขึ้นตรงนู้นแล้วขี้เกียจลุยเข้าไป
อืม เมื่อวานได้ก็หลายนะเขาขอโซโซ่บัตรแล้วก็เบิดมา
เอาวิบัติมา
เออบอกนะได้ไปแล้วแหะนามาบอกได้สิ แงะมายิ้มบอกแหม มาตกเบ็ดผ้าปากแดงบอกอ้าวดอกไม้ต้องมีสีมันสิเขาถามบอกชิบหาย
โอ้ยลุยไปทางนี้นะ
ตามแตกเดินไปงั้นหาร่มนั่ง ตรงนี้บ่ายตรงนี้
เนี่ยปลาช่อน
นั่นแหละขึ้นมาเมื่อกี้
เนี่ย
กัดอีกแล้วเนี่ย
ขึ้นมา
เนี่ย
ตัดน่ะ
เนี่ยกัดแล้วนะ
หนูไม่เอาอ่ะเนี่ย
เอาไว้ก่อนนู่นถังอยู่นู่นเกียดเดิน
เอากัดเบ็ดแล้ว
ไปส่งกัน
ครับ
เจ้าบอลไม่รู้
ไม่ได้แล้วก็เนี่ย
ทางหนูเดินไปไม่ได้
ได้แล้วก็เนี่ย
เนี่ยมันกัดอยู่เนี่ย
กัดอยู่แล้ว
ตัวไม่โต
โอ้ยยืนบังอันนี้ก็ไป
ลุยไม่ไป โอ้ไปดูกระชอน
มันหมดแล้วมั้งหนู
ไปดูกระชอน
ตัวไม่โต
มันโตไม่ทำค่ะได้แล้ว
โอ้โห
เออเหมือนตัวนี้แบบเหมือนตัวใหญ่
โอ้ยไม่เล็กแล้วนัว ไม่เล็กแล้วเนี่ยโอ้โหน่ะ ว่าล่าหนูว่าก็เล็ก เอาตะ
เหมือนตัวไม่โตวิ่งอ่ะ
เอาตะข่ายมือนัว
เอาโชว์ไปทิ้ง
เออนะโชว์เลยนะเออเนี่ยว่าเออ
นี่ครับ อันนี้ไซส์สวยเลยครับ
สวยนะครับ
ก็ประมาณสัก
มันจะติดกล้องปะวะ
สี่ขีดครึ่งโล ติดสิครับ <laughs> ปากแดงๆอ่ะ
เนื้อ
แดง
<laughs> ก็
แอมรถตะข่าย
ตัวนี้ ไซส์สวยเลยนะครับกินเหมือนเหมือนเหมือนจะเป็นปลาเล็กนะครับ
ได้
กัดแค่ว่ากึ๊บ
เดี๋ยวป่าแล้วหนู
แล้วก็สายวิ่งจืดไปเลย
เดี๋ยวหลีมาก
ประมาณสัก สามสี่ขีดนะครับไม่ถึงครึ่งโล
มันเขาไม่บอก
นี่ครับ
มันมีนกนะหามันนก
พอได้ครับ
นั่งได้หมดเลยเนี่ย หานั่งนั่งเลยว่างต้องตกนี้แหละตรงนี้ไม่ตกเลย
เดี๋ยวเอาครีมก่อนครับ
แล้วกุ้งไหมล่ะ แล้วนี่ข้างไหนนะโอ้ยได้ทะลุมาเลยเนี่ย
ใครอะ
บอลบอลน่ะ อยู่ไหน
บอลไหนบอล
ไอ้หลีอ่ะ
ทำงานเปล่าอยู่เนี่ยมัน
ใช่เดี๋ยวก็มาไอ้ลูกก็แค่จะตาม
นี่ครับ
บอลน่ะเที่ยวทั่วเลย
ส่งสายให้
จะหมู
ลึกๆเลยนะครับ
แปด
ยิ่งส่งลึกยิ่งได้ตัวนะครับเปอร์เซ็นต์ได้ตัวเยอะนะครับ ถ้าเรารีบวัดนี่บางทีมันอาจจะไม่โดนตัวเบ็ดนะครับอาจจะกินแค่เหยื่อ โอเคครับเดี๋ยวปลดปลากันครับ
บอลทำงานนี่แล้ว
บอลมาอยู่นี่แล้ว
ทำเทศบาลแล้ว
ขับรถ ขยะเขา
ไม่ใช่บอลเนี่ย
อ๋อโหไม่มันไม่รู้ที่ผมอยู่นี่อ่ะ
เนี่ย
<laughs>
ลองให้ได้โพดเดี๋ยวก็มาแล้ว
ตัวสวยครับ
เออไม่เอารถจอด
เรียกใช่ ทีนี้ล่ะ แถบเนี้ยถ้าตื้นลงไปตื้นมันลึกทางเท้า
แม่ถามว่าว่าเขาได้ไปเยอะเปล่า
อ่า
พวกพิบัติก็มาเมื่อวานเนี่ย
วิบัติได้ปะ
เอากัดแล้วนะครับ น่าจะเป็นตัวเล็กนะครับ
ผมน้ำเล่าหรอปะ
นี่ครับน่าจะเป็นตัวเล็กนะครับ กัดแล้วมันตึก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  สายไม่วิ่งเลย
บ้านจอดไว้ไหน จอดไว้ไหน เห็นว่าจอดเห็นลงๆผมผมมาจอดล่มอ่ะ เรายังเห็นมั่ง เราเขาไม่ไงเอา กล้องเทศบาลนี่ดิ
เดี๋ยวเราวัดสวนเลยนะครับ
เอาก็เห็น อย่าไปจอดเล่นๆนะดีสุด
โอ้ย มาอีกแล้ว ใส่แว่น ใส่ปลาเข็มครับ
มีด้วยตัวใหญ่ด้วยตัวนี้ใหญ่จริง ตัวนี้ใหญ่จริงครับ ตัวนี้ไซโลครับไซโลไซโลครับ นี่มันจัดเลยครับ ไซโลครับ
ไม่ถึง ไม่ถึงไม่ถึง
เก็บผัดขีด นี่แน่
ประมาณ ประมาณเจ็ดขีดนะออฟมาดูหน่อยดิ
ผัดขีดนี่แน่ครับ
มาดูหน่อยดิ
วิปาหลุดเลย อู้
ขี่มาดูหน่อย
นี่นี่นะนี่ถมนี่นะ
ขี่มาดูหน่อยขี่มาดูหน่อย กัดอีกแล้วครับ
เดินเดินห่างสระก่อน
น่าจะเป็นตัวเล็กนะครับสายไม่วิ่งครับ เพราะว่าตอนนี้มันตรงนี้มันตื้นครับตรงที่ฝั่งนู้นมันลึกนะครับ น่าจะเป็นตัวเล็กนะครับ วิ่งแล้วครับสายวิ่งแล้วครับ หยุดแล้วนะครับหยุดแล้วนะครับ
หืออยู่กันเนี่ย ว่าดูว่าได้นี่ว่า
มีแต่ปลาเล็ก มีตัวเล็กไม่มีตัวใหญ่อย่างเขาหรอก ไอตัวหลุดมาเช้านี่แหละ นี่ครับ เขียดหนึ่งตัวนะครับได้ปลาสองตัวเลย นาออฟได้ตัวใหญ่นะครับ นี่ครับตีจนเหยื่อเละขนาดนี้นะครับ ตีได้นะครับเขียดเละๆแบบเนี้ย นะครับ มาแล้ว มาโม้แล้วมาโม้แล้ว ได้ตัวใหญ่ขี่มาแล้วครับ นาออฟ มาที่หลังครับล่อไปสองแต้มแล้วครับ แต้มสวยๆเลย อีกตัวล่ะ
นี่เนี่ย
นี่ครับ นาออฟ จะเหยียบเบ็ดนะ นี่ ทิ้งเบ็ดไปนู่นเลย
ครับ
ไหนมาใกล้ๆเลย
มิ่นจัด กินมิ่นวิทมาหลุดเลยขึ้นบนเลย
ดูตัวเลยครับนาออฟแกะดูดิ
ตีสองที
ตัวสวยปลาก็ดีมาเช้ากินนี่ตรงนั้นแหละแม่ง จะกลับบ้านให้ได้เลยแม่งเม็ดซาเท่าปอชีเท่ากระด้งเลย น่าจะไซส์ประมาณนี้นะ ไหนขอดูตัวชัดดิ
วันนี้ไม่ได้ถังมาครับไม่พร้อม
ตัวนี้นะ ปลาตัวนี้ ใหญ่เลยเนี่ย น่าจะถึงโลไหมถึงไหม
ใกล้เคียงครับ
น่า น่าจะ ไหนเอาลองวาง วางกับพื้นหน่อยดินะครับ กัดกระดี่นะครับสีอะไรนะครับ
ขาวครับ
กระดี่ขาวนะครับไก่ชนสีขาว
ไม่เคยผิดหวังครับก็ดี
ไหนลองวางนี่เดี๋ยวจะกะให้เป๊ะๆเลย ไม่ถึงวะ
ไม่น่าถึง
ไม่ถึงอะประมาณ
ประมาณแปด
ตัวนี้น่าจะอยู่ประมาณสัก
แปดเก้าขีด
แปด แปดเก้าขีดนะครับน่าจะย่อนย่อนโล
เกือบดันโล
แต่ปลา อ้วน นะครับ เดี๋ยวผมถ่ายให้รูปนิ่งให้นะครับ ดูผลงานรวมวันนี้นะครับ ก็ไปประมาณสัก ชั่วโมงกว่าๆนะครับ คือแดดมันร้อนแล้วครับก็เลยต้องเข้าบ้านก่อนนะครับ ก็ พอได้กินนะครับ เขียดสด ไม่อดตายครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ Champ Channel วิชาหากินนะครับ ช่องนี้มีผลงานแน่นอนครับ วันนี้แดดแรงมากครับ ต้องเจอแดดเดียวครับแดดแรงแบบนี้